ยังคงเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งลูกค้าและตัวแทนจำหน่าย จนมียอดการจัดจำหน่ายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับผลิตภัณฑ์สุดปังอย่าง K and N Millionaire ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพ โดย ซี อี โอ สาวสวยไฟแรง คุณแก้ว Rich Magic หรือคุณสนธยาแก้วส่องศรี บีเบิร์ก ที่ไม่หยุดพัฒนาและสร้างสรรค์ทำการตลาดให้กับแบรนด์ จนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และจากความสำเร็จนี้เองทำให้ล่าสุดทางคุณแก้วขอทุ่มงบไม่อั้น จัดงานฉลองครบรอบ ห้า ปีแบรนด์ K and N Millionaire และงานฉลองคริสต์มาสก่อนใครแทนคำขอบคุณให้กับเหล่าตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ด้วยดินเนอร์เก๋ๆบนเรือหรู White Orchid River Cruise ไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
สวัสดีค่ะ พี่แก้วนะคะ แก้ว Rich Magic นะคะ เป็น ซี อี โอ บริษัท K and N Millionaire จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมความงาม แล้วก็สุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ก็พี่แก้วปกติแล้วจะประจำอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แต่เรามีสาขาแล้วก็มีตัวแทนอยู่ทั่วโลกนะคะ ในการกระจายสินค้าแล้วก็ขายสินค้าให้กับลูกค้าทั่วโลกค่ะ
ค่ะวันนี้คือยังไงคะเห็นว่ามีการแบบว่าพาตัวแทนมาเลี้ยงด้วย
ค่ะ ก็วันนี้ก็ครบรอบนะคะ ห้า ปีของบริษัท K and N Millionaire นะคะ เราก็เลยพาตัวแทนนะคะขึ้นมาฉลองคริสต์มาสด้วย แล้วก็ฉลองครบรอบ ห้า ปีของบริษัทเราด้วยค่ะ ซึ่งยอดขายเราเติบโตขึ้นเป็น ห้าสิบ เท่าแล้วค่ะ จากตั้งแต่ปีแรกที่เจอนะคะ เจอน้องเกมสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวดังของแบรนด์พี่แก้ว
ค่ะ
คือตัวไหนคะ
ตัวแรกเลยเป็นสบู่ Amino Diamond Soap ค่ะ ซึ่งเป็นสบู่นวัตกรรมใหม่ที่ใสที่สุด และก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวนะคะ ที่ยังไม่มีใครเหมือนนะคะ และตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเด่นคือกาแฟ เอ็กซ์ เอส Coffee เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็บำรุงสุขภาพโดยเฉพาะ ซึ่งส่วนผสมของเรานะคะ เราจะใช้ผงมะพร้าวสกัดเย็นแทนครีมเทียมนั่นเองค่ะ ซึ่งมีผลในการบำรุงสมองแล้วก็สุขภาพให้กับลูกค้า และทำให้คุมหิวอิ่มนานด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้มาพูดถึงคนข้างๆบ้างแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาดามไม dealer แบรนด์เคนเอ็นนะคะ จากประเทศสวีเดนค่ะ
มาดามไมค์ค่ะถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้แบรนด์ดำเนินมาถึงห้าปีแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากๆค่ะ ถ้าไม่ดีมาดามคงไม่อยู่ห้าปีนะคะ
ทำไมเราถึงได้ตัดสินใจมาเป็น
<laughs> บอกเลย
dealer คะ
ครั้งแรกมาดามเป็นคนค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าแล้วก็สุขภาพค่ะ แต่พอมาเจอแบรนด์เคนเอ็นเมื่อก่อนเจอสบู่เป็นสินค้าชิ้นแรกเลยที่มาดามทดลองมาเนาะ มาดามเป็นคนทั้งสิวทั้งฝ้าเต็มหน้าเลยค่ะ พอมารู้จักสบู่ก็ลองใช้แล้วมันดีเรื่อยๆ แล้วก็สุขภาพสำคัญมากๆ มาดามเป็นแบบ เป็นโรคเยอะแยะมากมายผ่าตัดมดลูกปัสสาวะเล็ดปวดหน่วงท้องน้อยแล้วก็นอนไม่ค่อยจะหลับพุงก็ป่องด้วยเนาะพอมาเจอวิตเอ่อริดพิงค์วิตามินเสริมอาหาร บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีกับมาดามเนาะทำให้มาดามสุขภาพดีขึ้นจากที่ปัสสาวะเล็ดมันหายเลยค่ะปวดหน่วงท้องน้อยก็หายริดพิงค์มันตอบโจทย์ให้คุณผู้หญิงดีมากๆค่ะตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับมาดามดีมากๆจากคนที่นอนไม่ค่อยหลับคือ การที่เรานอนไม่หลับเนาะเราจะกลายเป็นคนโทรมแล้วดูไม่ได้เลยแต่ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้นทุกอย่างเลยมันก็เออในเมื่อเราทานดีมาดามก็เลยลงตัวนี้ด้วยสินค้าแบรนด์ เค แอนด์ เอ็น มีเป็นสิบสิบตัวมาดามลงทุกตัวค่ะแล้วก็ลองกับตัวเองทุกตัวบอกเลยว่าเห็นผลทุกตัวตอนนี้ก็มีเอ่อ เอ็กซ์ เอส Coffee ดีมากตัวนี้ชอบมากหลายๆคนบอกเฮ้ยผอมอยู่แล้วทำไมต้องดื่มกาแฟทุกคนไม่เคยเห็นมาดามมาก่อนเนาะมาดามเป็นตัวเล็กแต่ทานเก่งมากตีสองตีสามตื่นมาทานแล้วพุงป่องค่ะพุงนี่ป่องเหมือนคนท้องเลยแต่ว่าเราท้องไม่ได้หรอกแต่พอมาเจอ Coffee เอ็กซ์ เอส Coffee รู้สึกว่ามันดีขึ้นจากที่พุงป่องทุกอย่างเราเริ่มเป็นคนมีสัดส่วนดีขึ้นนะคะ
พี่แก้วค่ะอนาคตวางแผนเรื่องของการตลาดแล้วก็แบรนด์ไว้ว่าไงบ้างคะ
ค่ะ
อนาคตเราก็วางแผนการตลาดไปทั่วเอเชียนะคะ เพราะว่าทางเนี้ยเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแบรนด์ เค แอนด์ เอ็น เท่าไหร่ เพราะว่าพี่แก้วจะไปหางานส่วนใหญ่จะอยู่ทางยุโรปแล้วก็ต่างประเทศมาก แต่ตอนนี้เริ่มมีตัวแทนขยายมาที่เมืองไทยแล้ว เราก็ต้องการให้คนไทยมีรายได้จากบริษัทของเราให้มากที่สุด แล้วก็ราคาขายสินค้าของเราคือยังยึดอุดมการณ์เดิมคือทุกคนต้องขายสินค้าราคาเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศยุโรปนะคะ ทางยุโรป นอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์กนะคะ ทุกคนจะขายสินค้าในราคาประเทศนั้นๆ ราคาเดียวกัน ไม่มีการขายตัดราคา แล้วกำไรคุณจะได้แน่นอน สามถึงสี่ เท่าจากประเทศไทย มันจะหมดปัญหาเรื่องการตัดราคาไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับมาดามไมล์อะค่ะ มีความภูมิใจอย่างหนึ่งคือเขาสามารถสร้างรายได้จากคนที่เริ่มจากการขายสบู่อะมิโน ซึ่งเรามีสบู่แค่ครึ่งก้อนนะคะ แต่เขาสามารถปิดการขายใน หก เดือนแรกในยอดหลักล้านได้อะค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยืนยันการันตีว่าอยู่กับ เค แอนด์ เอ็น คุณได้รายได้แล้วก็ได้กำไรแน่นอนค่ะ
อยากฝากอะไรถึงตัวแทนบ้างคะ
ก็ฝากถึงตัวแทนทุกท่านนะคะสำหรับคนที่กำลังท้อแล้วก็มีปัญหา คนที่ไม่มีรายได้หรือว่ากำลังหารายได้เสริมจากงานประจำนะคะ เราต้องหารายได้อื่นมาสำรอง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไง แล้วก็ธุรกิจทั่วโลกหรือเศรษฐกิจทั่วโลกจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น การที่เรามีงานสำรองหรือว่ามีมีเงินรายได้อีกทางหนึ่งมาช่วยเสริมเราอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีงานประจำอย่างน้อยเราก็จะมีรายได้ทางเนี้ยมาช่วย support ครอบครัวของเราได้อะค่ะฝากไว้ว่า ทุกอย่างค่ะมันอยู่ที่การเริ่มต้นแล้วก็การลงมือทำนะคะ คนสำเร็จนะคะต้องลงมือทำพี่แก้วจะใช้สโลแกนนี้เสมอคือทอทอทอคิดวางแผนแล้วก็ทำทันทีค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้ตังค่ะ
ค่ะพี่แก้วฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่เพจ เค แอนด์ เอ็น Millionaire จำกัดนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอด Amino Diamond Soap ค่ะ หรือไม่ก็ไปที่เฟซส่วนตัวได้แก้ว Rich Magic ค่ะ